กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวยุโรปเยอรมันพี่น้องสิพา อ่ามาพอดีมานั่งคุยกับพ่อใหญ่
จัง
พ่อใหญ่ก็ว่าแม่นนะบ่าวก็แม่นเนาะค่ะเนาะบ่แม่นผู้อื่นดอกเนาะพอดีเพิ่นก็
อืม อ้าวเลย
<laughs> เออ คุณอ้าวก็คือน้องพ่อนี่แหละนี่นะคันคันคันเว้าแบบภาษาอีสานเนาะค่ะเนาะ
เออน้องพ่อ เออน้องพ่อเว้ยเจ้า
แต่ว่า เพิ่นน่ะบ่เคยได้ออกไปจากหมู่บ้านหมายถึงว่าไปเฮ็ดการเฮ็ดงานแบบไปอยู่ไกลๆหลายปีหั้นนะ
อืม
อย่าง พี่จ้อยนี่ก็ได้ออกไปเนาะค่ะ จ้อยก็ออกไปมีลูกสี่คนกับคุณแม่ลูกสี่นะคะได้ออกไป เฮ็ดการเฮ็ดงาน แล้วก็ไปมีครอบครัวอยู่ หาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็บ่ได้กลับมาบ่ได้กลับ ลาวตาวกลับบ้านเนาะ
อืม
โดยกระทั่งมื้อนี้ก็ได้แม่ทักเพิ่นก็หาปลาเป็นอาชีพเป็นจั่งใดคุมื้อนี้เฮาหาปลา
มันบ่ได้คือสมัยก่อน
เออเพราะ
สมัยพ่อเจ้าอยู่แตะกี้นั่นก็พอได้ทำนั้นเออยังยังพอใช้ได้
มันเกี่ยว
เดี๋ยวนี้หุ่นหายกว่าแตะกี้โลเดี๋ยวนี้ฮะ
เออมันเกี่ยวจั่งใดล่ะกับ
จักมันเกี่ยวจังไดอันสมัยเดี๋ยวนี้มัน มันเกี่ยวกับแบบว่าสภาพแวดล้อมคนหลายหรืออิหยัง อืม
บ่แม่นปลามันสูญพันธุ์ติ
เออมันหันหันก็แม่นแน่น่ะก็แม่น แล้วก็เครื่องมือคนก็หลายบาดนี้ป้าที่เขาพังถือเบิดบ่เห็นบ่หลอบแหลบเขาเจ้าหั่น
อืม
อืม แม่นที่เขาพังก็แม่นว่า ถือเบิด เออ เครื่องมือเยอะแล้วก็คนก็เยอะบาดนี้
อืม
อืมคนก็หลายขึ้น
อืม
บาดนี้มันก็ป้ามันก็ซูนก็เบิดไปนำบาดนี้
อืม
มันเป็นจังซั่น ประ
นี่เพื่อ
ประมงก็หะ เขาก็ห้ามอยู่ป้าว่างใครเขาเขาก็บ่อยากให้จับตัวนี้ถืออยู่ได้เนาะ
เออ เออถูกเลยเนาะมันสูญพันธุ์
ถือถือได้เพิ่น เออเพิ่นเพิ่นเพิ่นบอกนี่ถือ
อืม
หมู่เฮาผัดบ่มีกินผัดหาบาดนี้
เออ
ใครหรือบ่ใครบ่จักเลยโลด
เออ
เอาเลยเลย
อ้าวมันก็สูญพันธุ์ได้อยู่
เออมันมันก็ซูนเออซูนได้แนวจังซั่นแหละ
อืม
อืมซูนได้แนวจังซั่นย้อนปากท้องคนอึดอยากนี่แหละ
อืม
แลกเปลี่ยนบางคนบ่มีไร่มีนาแม่นบ่ล่ะคือบ้านหมู่เฮาบ่มีไร่มีนามีมีส่วนน้อยแม่นบ่ล่ะ เพราะว่าอยากได้อยากค้าเอามาขายซื้อข้าวซื้อน้ำหรือแลกเปลี่ยนแนวอื่นอืมแลกเขาเป็นเป็นข้าวเป็นน้ำหั้นนะอืมหาจนหัวหมุนโกนสุกหั้นแหละ
อืม อืม
อืมของคนบ่มีนา ว่าซั่นซะ
อืมนี่คือเหตุผลที่ปลามันสูญพันธุ์
อืม เออความสูญพันธุ์ญ้อนคนคนหาผู้
อืม เพราะว่าแต่กี้แต่ก่อนคุณแม่ลูกสี่อยู่นี่คือคำว่าปลานี่ขอกันกินแล้วก็หาบเอา
เออขอก็กินก็ได้บ่อยากซื้อ
ขอ ขอกันแล้วคือต้องหาบปลาเอาได้บ่แม่นปลามันน้อยเนาะ
อืม เออ
แล้วหาบบัดนี้เราก็ต้องเอาไปวิธีการก็คือไปตากแดดเนาะ
เออมีแต่แพตาก
ตากแดดเออแพตากตากแดดแล้วก็เอาไป
อืมแพตาก
แลกเปลี่ยนเป็นข้าวสารอาหารแห้งบ้านเพื่อนบ้าน
อืม เออ ไปแลก อืมไปแลกเปลี่ยนไปหาพี่หาน้อง
บ้านหมู่อื่น นะคะ ไปหาพี่หาน้องไปแลกเปลี่ยนกันนะ
อืม อืมเฮา
แต่ก่อนเราจะบ่ได้ใช้เงินเนาะค่ะเนาะในคือใช้อยู่แต่ว่าจำนวนน้อยเงินเนาะเพราะว่าเราใช้ความ
อืม อืมแม่นๆ อืม
เอ่อในการแลกเปลี่ยนเนาะวิถีชีวิตนั่นคือมันก็หายไปแล้วและพอดีมาพ้อ อาวเนาะอาวก็ พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นกำลังหาปลาเพิ่นน่ะบ่ได้ก็เลยคุณแม่ลูกสี่ก็ว่าอาวอาวนั่งคุยกันก่อนก็เลยลงจากไลฟ์สดค่ะพ่อแม่พี่น้องลงจากไลฟ์สดก็เลยมาถามอาวความเป็นสุขดิบอยู่ดีมีแรงของเพิ่นนี่ล่ะก็เลยแนมไปเห็นเพิ่นเอ้าเจ้าย่างจั่งซั้นล่ะบ่เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยย่างจั่งซี้ก็คือด้วยที่ว่าเราอายุมากขึ้นประสบการณ์ก็ผ่านมาหลายแล้วก็วัยเราส่ำนี้มันก็อิหยังก็เปลี่ยนไปสุขภาพร่างกายก็บ่แน่นอนแม่นบ่ล่ะก็เลยว่าเออมานั่งคุยกับพ่ออาวว่าเป็นจั่งใดเรื่องการหาอยู่หากินคุมื้อนี้ก็จั่งว่าคือเพิ่นเว้าหั้นล่ะมันสูญพันธุ์
อือฮึ
บ่คือแต่ก่อนว่าซั้นซะ
สมัยก่อนไปแลกไปหานี่ย่างเดะ
อืม
อืมไปหาพี่หาน้องนำโพนำแทงนี่ย่าง
เพราะเราบ่มีรถเนาะ
หาบมากิน เออ สมัยเดี๋ยวนี้ไปทางโลด
อืม
ไปต่าวแต่ก่อนไปนอนเด้แต่ก่อน
หมู่บ้านนี่จักหลังคาแล้วเดี๋ยวนี้
อืม เดี๋ยวนี้ร้อยกว่าเลยเด้กว่ามันจักเท่าไหร่ร้อยสิบห้าหรือร้อยเท่าไหร่นี่แหละ
นะบ่าว เออร้อยสิบห้าบ่ถึงสามติสามสิบ
สิถึงบ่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 ถึงบ่ถึง
บ่ถึงติ
บ่ถึง
อ๋ออ๋อบ่ถึงสามสิบร้อยสิบห้าข้อยเดาไปว่าแม่นร้อยสามสิบบ่แม่นเดาดอกคือมื้อวานนี่ถามเด็กน้อยเนาะถามเด็กน้อย
โล สิแม่นอีหลีบ่จักเนาะก็ว่าบ่
<laughs> ก็อยากหัวอยู่ตัวแหละจังว่า
นั่นแหละจังว่าเอากับผู้เฒ่าเนาะปะตื่นเช้าว่าวันนี้ไปให้ไม่ใช่บ่บ่ได้วนนะคือสมัยก่อนบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้เลาะบ้านเลาะเมืองแม่นบ่ล่ะข้อมูลต่างๆที่บ่ได้ลูกหลานมันผัดออกแม่แพร่ลูกแม่นบ่ล่ะผัดออกเรือนออกซ่านเขาเจ้าบัดเขาออกเขาบ่บอกมาบอกผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าเพิ่น ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยู่เฮิงเติบแหละ อืม อืม เออๆๆ
<laughs> ผู้เฒ่าบ่ค่อยสิได้เลาะบ้านคือสมัยคือยังหนุ่มว่าง่ายซะ
แต่กี้ก็เราเป็นผู้บ่าวในนี้แม่น้ำโขงนี่แหละเนาะผู้ใดไปมาหาสู่เรารู้จักเบิด
เออ เออ เออรู้จักเบิดแล้วสมัยก่อน
เออแต่เดี๋ยวนี้ก็คือเขาเกิดใหม่เราก็จำเขาบ่ได้เขาไปออกเรือนก็จักว่าเรือนเท่าใด
บ่ได้บ่ได้ เบิ่งแหน่เด็กน้อยนักเรียนหั่นเป็นลูกไผแน่อือสูเป็นลูกไผวะนี่
เออ เออ
หลง
เออ
บ่ฮู้ว่าเขาเกิดเกิดอยู่นี่แต่ว่า
อืม
มันเฮาบ่ได้เลาะผ่านไปผ่านมาแล้วก็บ่เห็นเขาเจ้าบัด
อืมๆ
อืมใหญ่ก็ใหญ่อยู่กับเรือนเขาเองบัดเฮาบ่ได้ไปเบิ่ง
อืม
มันห่างมัน
นี่อ่าอาชีพคุมื้อนี้นอกจากหาปลาชุมชนเอาเอาเอาส่วนรวมนะพออาวเดี๋ยวนี้เขาคือรถมาเนาะรถเข้ามาในหมู่บ้านแต่กี้เราบ่มีรถเนาะเราสิไปไสไปหาหมอหาหยังก็แล้วแต่เราสิขี่เรือแม่นบ่ขี่เรือ
กัน เออมีแต่ไปทางมีแต่ไปทางเรือ
นั่งเรือนะคะ นั่งเรือนะนั่งเรือไปทางข้างล่างข้างหลังนี่ก็คืออำเภอโขงเจียมไปขึ้นอำเภอโขงเจียมหาหมอเนาะหรือว่าก็ไปเขมราฐ
เขมราฐโขงเจียมแต่ว่ายาก
เออ นะคะสมัยก่อนนะคะแต่ณปัจจุบันนี้
แต่ลำบากเดะ
เรามีรถถ้าถามว่าเรามีรถเอ่อเศรษฐกิจยุคใหม่ก็เปลี่ยนไปอาชีพหลักๆอ่าหลังจากหาปลาเขามีอาชีพอันใดกันจำนวน
บาดนี้มันมันเปลี่ยนไปใหม่เด้บาดนี้เฮ็ดเขาเฮ็ดสวนมันอืมผู้ใดมีที่ดินเฮ็ดสวนมันแล้วก็สวนมะม่วง
อ่าเอา แต่ดินมันบ้านเราก็มันหินหลายกว่าดินเนาะ
มัน มันมีหินที่แล้วพวกพวกบ่มีดินหันแย่
เออ
อืมนอนบ่มูซื่อๆเลยคุมื้อนี่
อ๋อ อ่า พวกบ่มีดินก็คือแย่
อืม อืมคือแย่พวกมีดินหันหันใจออก
เพราะว่า
อืมหันใจออกคุมื้อ
เอ่อมีดินคือเรา
ว่าง่ายว่าป้ามันอึดแล้วเขาต้องโง่ใส่หันอืมโง่ใส่ม่วนนั่นหันบ่อยากหาปลาก็ได้บาดนี้คือคือว่าง่ายซะคือคือบ่แซงนี่
อือๆๆ
อือโอเคแล้ว
อือ ๆ
ป้าเนี่ยหึงๆร้อนๆซื้อกินก็ได้อืมถ้ามักแต่ละก็ซื้อกินเอาเฮาไปทางการเกษตรหลายกว่าดีกว่าอืมสิมาหาปลางอมๆคือสมัยก่อนนี่มันหล้าเลยว่าง่ายว่าล้าสมัยมันบ่ได้
อืม ๆ ๆนี่ก็เป็นข้อ
ถึ คือหมายความว่าล้าสมัยเนี่ยเนาะมันบ่ได้ก็ยังหาอยู่บ่หาบ่ได้กินบาดนี้นะแต่เป็นได้
อืมนี่นี่คือข้อมูลใหม่สำหรับ
อืม อืม
อ่า ชุมชน คือเรื่องความอุดมสมบูรณ์สมัยแต่กี้แต่ก่อนค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่มาหลังหลังมันเปลี่ยนไป คนที่มีดินก็คือยังพอทำมาหากินได้อยู่
เออยังพอได้อยู่
หันไปเรื่องเกษตร
เออหาเป็นเรื่องเกษตรใครยังใคร
แต่คนที่บ่มี แต่คนที่บ่มีก็คือแย่
มันยังดี คือแย่เลย
อ่าเว้าง่ายง่ายก็คือชุมชนที่ว่ามี
อืม พ่อแม่บ่มี พ่อแม่บ่มีดินมีดอนแต่ก่อนมาให้แล้วก็ป้าไว้ให้แล้วก็คือแย่เลยอืม
อ๋อ เพราะว่าดินมันน้อย เนื้อที่มันน้อย
เออมัน
มันมีบ่หลาย ผู้ที่มีคือเขาครอบครองไว้แต่กี้
มันมัน เออ
เออ นั่นแหละคือ
คือผู้อ่านคือพ่อมีอยู่มีกินนั่นคือพ่อแม่แต่ก่อนสมัยแต่ก่อนก็คือพ่อใหญ่แต่ดอน
อ๋อ ก็เว้าง่ายง่ายก็คือคนที่เขาบ่มีดินอีหลีก็คือเขาต้องไปทำงานจ้าง
สมัยแต่ก่อนนั้น เออ
ถิ้มบ้านถิ้มเรือนไปละ
อืม
เออ นี่ค่ะ นี่คือเหตุผลว่า อ่า เป็นหยังแรงงานอีสานยัง ยังต้องไปแย่งแรงงานชาวต่างชาตินะคะ ที่กรุงเทพกรุงไทยยังเห็นมีคนอีสานเข้าไปเฮ็ดงานอยู่ นี่ก็คือเหตุผลส่วนหนึ่งเนาะ แต่จริงๆก็บ่มีไผอยากจะออกไปเนาะค่ะเนาะ
บ่เลยเว้ยบ่มีไผอยากไปแหละแต่ว่าแต่บ่มีอยู่มีกินแล้วก็จำเป็นบาดอืมจำเป็น
เพราะว่า เออนี่ก็คือเหตุผลที่พ่ออาวให้ข้อมูล
อืม เห็นบ้านเห็นเมืองเขาอั่น
การเปลี่ยนไปในยุคสมัย อ่า รุ่งฟูเนาะ เจริญรุ่งเรืองเนาะ
อืม
สมัยนี้ว่าซะสมัยแต่กี้บ่มีรถ
อืม
บ่มีความรุ่งเรืองใช้ตะเกียง
เออ อืมใส่ตะเกียงอืม
เออใช้ตะเกียงพี่น้องคะ ใช้ไม้ ใช้ไม้ฟืนหุงข้าวใช้ตะเกียง
อืม
อั่น ไต้เนาะ เทียน เทียนบ่มีเลยเนาะ
เทียนก็บ่ค่อยใช้ดอก
<laughs> เพราะว่ามันแพงบ่มี
มีแต่ตะเกียงใส่น้ำมันก๊าดสมัยก่อนน่ะอืมน้ำมันก๊าด
เออนะคะพี่น้องนี่ก็คือถือว่าเพิ่นถือว่ารุ่น รุ่น เกือบสิว่ารุ่นเก่าแก่เบิดแล้วเนาะ
อืม
ก็มีแต่รุ่นเพิ่นนี่ล่ะที่ดูแลอยู่ในชุมชน เออ สามสิบแปดปีแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง
อืม อืม
ระหว่างสามสิบแปดปีการที่เราจะกลับมามันก็เปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เพิ่น อั่น เพิ่น เพิ่นเป็นผู้เว้าว่าผู้ดั้งเดิมเคยอยู่แต่นี่แต่เดิมเพิ่นก็ยังจำลูกหลานบ่ได้
จื่อบ่ได้เลยเอิ้นกลับมาจึงจื่ออืมจำบ่ได้
จื่อบ่ได้จำบ่ได้ คิดเบิ่งว่าคุณแม่ลูกสี่ออกไปสี่สิบแปดปีจะจำได้บ่
โอ
มันบ่ได้พี่น้องค่ะ
้ย
ก็เลยได้ อ่า ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นเป็นเก่าแก่อยู่นี่ได้มา
ต่างต่าง ต่างบักหลาย
อ่า ได้มาอยู่นี่อยู่ดั้งเดิมจำเพิ่นได้ก็เลยมาคุยกัน
เบิ่งเบิ่งอีหลองหั้นนะเมื่ออีหลองให้ไปลงอีหลอง
อืม
โอ้ หมอน่ะว่าแต่เห็นไหนเห็นอยู่ที่มันแกลนเข้ามาหามัน
อืม
มันยังถือว่าอันนั้นบ้านเกิดเจ้าของเอง
อืม
อืมพี่น้องอยู่บ้านเกิดเจ้าของเอง มันเขาไปถามได้อีนี่สำคัญบ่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 ปะได้เพิ่นนี่
อืม อืม อืม
อืมบ่ปะปีปะน้องบ่ปะอันอันนั้น
อืม
บ้านเก่าว่าง่ายซะอืมคือเห็นว่าคนบ้านปากลาคือคือบ้านเกิดแล้วก็
อัน วันเกิด
อืมไผไผไปก็อยากอยากถามอืมพออุ่นเป็นจังซั่นคือฮอดสมัยก่อนว่าง่ายซะ
อืม คือ เออ คือจอยหั้น
อืม
บ่ได้อยู่เนาะ บ่ได้อยู่ชุมชนนี้ก็เพิ่งมา
อืม
ก็คือมาทางอีสานจั่งได้ไปเฮ็ดงานกรุงเทพนี่ก็คือเหตุผลเด้อพ่อแม่พี่น้องอย่าไปดูหมิ่นดูแคลนผู้ใดก็บ่อยากจะถิ้มบ้านถิ้มช่องเนาะค่ะพี่น้องนี่คือเหตุผลเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องมีข้อคิดเห็นจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์อยู่ในคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะอ่าจะได้ติดตามตอบคอมเมนต์พี่ๆน้องๆเพื่อจะได้เป็นการได้ถ่ายทำตัดต่อให้พี่น้องเบิ่งนะคะว่าชุมชนเพราะว่าพี่น้องอยู่ละอยู่ละถิ่นดินแดนมันก็บ่คือกันความอุดมสมบูรณ์ก็บ่คือกันแต่ว่าตรงนี้คือวิวที่สวยงดงามที่เป็นธรรมชาติแต่ว่าคนดำเนินชีวิตอยู่นี่เขาก็ยังขาดแคลนส่วนต่างอยู่ส่วนที่เขาบ่มีก็คือเรื่องอาหารการกินจากที่ว่าเอ่อเคยหาปลาได้มันก็หาได้น้อยคนที่มีไร่มีนาก็เขาก็ยังพอได้อยู่ก็คือเขาหันไปเฮ็ดเกษตรแต่คนที่หาปลาอย่างเดียวก็คือเขาก็ลำบากแม่นบ่พ่ออาวนี่คือเหตุผลที่ชุมชนก็ยังอ่ามีธรรมชาติที่สวยงามแต่ว่าผลกระทบก็ยังมีมันก็บ่มีทั้งทั้งสองอย่างดีดีเบิดหั้นนะมันก็มีดีนำเสียนำธรรมชาติก็ดีแต่ผลกระทบเรื่องค่าใช้จ่ายของเรามันดำเนินไปคุมื้อมันก็บ่มีเพราะว่าจากการหาปลาแต่กี้หลวงหลายมันก็บ่หลายแล้วแม่นบ่ล่ะนี่คือเหตุผลนะคะชุมชนได้มื้อนี้ก็ขอบคุณเนาะอาวเนาะที่ได้อาวบอกว่าให้ข้อมูลจากลุ่มลุ่มแม่น้ำโขงผู้เพิ่นหาเนาะค่ะเนาะขอให้อาวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อขอให้ลูกหลาน
สาธุ
ทำมาหากินอ่าเจริญรุ่งเรืองเพราะว่าคือจอยก็มาทำรายการเกี่ยวกับบ้านเกิดเมืองนอนในแบบน้ำโขงสิให้หมู่เห็นอันนี้คือว่าที่ถ่ายทอดนี่ตัวนี้อันไล่ไปฮอดพู้นเด้อ่าต่างประเทศเขาได้เบิ่งเด้บางเทื่อเราก็ไปเบิ่งในโทรทัศน์ก็เห็นต่างประเทศเขาก็ถือว่ามื้อนี้ก็ให้ข้อมูลที่ดีเกี่ยวกับชุมชนที่จอยก็เคยใหญ่มาอยู่นี่แต่ว่าหายไปสี่สิบแปดปีก็มันแตกต่างเนาะกลับมาก็พ่ออาวก็ให้ความรู้จากสิว่าอ่าถ่ายทอดรับมรดกไว้แต่กี้แต่ก่อนว่ามันเป็นจั่งใดความแตกต่างแต่กี้แต่ก่อนกับปัจจุบันมันก็เป็นข้อมูลที่ดีเพื่อได้เก็บไว้ให้ลูกให้หลานเราได้เบิ่งเนาะก็ขอบคุณเด้ออาวเด้อขอบคุณหลายๆก็แค่นี้เนาะ
อืม ครับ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 